สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าอากาศยาน จังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่ครับ เราจะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศสนามบินอุดรธานีล่าสุดนะครับ เดือนกันยายน 2565 นะครับ ก่อนเมื่อกี้นะครับ จะมีการตรวจนะครับ จะมีตรวจรถนะครับ ความปลอดภัย อันนี้ก็เป็นถนนด้านหน้าอาคารที่พักผู้โดยสารนะครับ ไปครับ เดี๋ยวไปจอดรถกันก่อน เราจะฝากรถนะครับไว้ที่สนามบินนะ นี่ครับ ไม่รู้ว่าทุกวันนี้คืนละเท่าไหร่นะครับ คืนละจักบาทครับ
200 ค่ะ
200 เลยเหรอ
แม่นค่ะ
โอ้ แพงขึ้นกว่าเก่าเนาะ
ถ้าลานจริงจะ 150 ค่ะพี่ แต่จะไม่มีหลังคานะ
อ๋อ อันนี้ก็
อันนี้พี่จอดค้างคืนไหมคะ
ค้างคืนครับ
ค้างคืน ถ้าไม่มีที่จอดรบกวนมาแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะคะ
โอเคครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ค่ะ บัตรนี่ก็ตอน
ตอนขากลับ
ตอนขากลับเนาะ
แม่น
ครับ ขอบคุณครับ คืนละ 200 นะครับ โอ้ รู้สึกว่ารถจาก สปป.ลาว จะเยอะเหมือนกันนะ คืนละ 200 เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะครับ โอเค เราได้ที่จอดรถแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู สนามบินนะครับอุดรธานีครับตอนนี้เราก็ได้ลงมา ที่อาคารผู้โดยสารนะครับ อาคารผู้โดยสารขาเข้านะครับรู้สึกวันนี้จะมี ฝนมีพายุนะครับเราจะเดินทางไปที่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวจะพาเข้ามาดู บรรยากาศ ด้านในนะครับเป็น อาคารที่พักผู้โดยสาร ขาออกนะครับ เป็นการนั่งเครื่องนะครับครั้งที่ ไม่แน่ใจว่า2หรือ3นะครับจากอุดรธานีไป จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายใน อาคารที่พักผู้โดยสารนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะมีจุดจำหน่ายตั๋วของ ไทยสมายนกแอร์ เอเชียการบินไทยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านจำหน่ายพวก อาหารเครื่องดื่มนะครับ นี่ครับบรรยากาศเราจะพาเพื่อนๆนะครับไปที่ จุด เช็คอินนะครับ บรรยากาศก็มีร้านกาแฟรู้สึกว่าจะมี หลายร้านนะฮะ นี่ครับด้านหน้าของเราจะเป็น จุดเช็คอินนะครับหรือว่าจุด ตรวจบัตรผู้โดยสารนะครับ นี่ด้านหน้าเราก็เป็นห้องน้ำนะครับตรงนี้ อันนี้เป็นประตูทางเข้าทางออกนะครับประตูที่1นะครับตรงนี้ นี่ครับท่านไหนจะเดินทางออกจากท่าอากาศยาน จังหวัดอุดรธานีนะครับก็ต้องมา ตรวจบัตรโดยสารนะครับหรือว่าเช็คอินนะครับตรงจุดนี้ พอตรวจบัตร โดยสารเสร็จนะครับเราก็จะเดินทางขึ้นไปด้านบนนะครับ รู้สึกว่า ก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง มากเท่าไหร่นะครับ ด้านบนก็จะมีห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นประตู 1 2 3 4 นะครับขาออกครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาถึงจุด ที่พักนะครับ รอ ขึ้นเครื่องนะฮะ รู้สึกว่า ผู้โดยสารยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ อยู่ด้านในก็จะมีร้านจำหน่ายเครื่องดื่ม ขนมขบเคี้ยวนะฮะ ห้องน้ำก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ นี่ครับห้องน้ำอยู่ทางนี้ นี่ครับด้านหน้าก็จะเป็น รันเวย์นะครับรันเวย์เป็นจุดจอดเครื่องบินนะครับ เราจะเดินทางไปที่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เวลาประมาณ 13.15 น.นะครับ ครับตอนนี้เราก็จะเดินนะครับไปยัง เครื่องบินนะครับเป็น เครื่องบินใบพัดนะครับ นี่ครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นบอมเบอร์เดีย คืออะไรจำไม่ได้ครับจำไม่ได้นี่นะครับ จะเป็น พาหนะที่จะพาเราไปที่ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ท่าอากาศยาน จังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับเป็น ภายใน ตัวเครื่องบินนะครับ ประมาณนี้นะ
3ค่ะ A B C D C ตรงนี้ค่ะ D ตรงนี้กระเป๋าเก็บตรงนี้ได้ค่ะ
สายรัดให้แน่น To fasten insert the metal link into the buckle and tighten the strap. วิธีปลดเข็มขัดให้ยกหัวด้านบนขึ้นและแยกปลายทั้งสองด้านออกจากกัน To release, lift the metal flap.
ถึงเชียงใหม่แล้วครับ โอ้บรรยากาศ สวยงามมากครับ สวยงามก็ จะขึ้นรถนะครับ ไปที่อาคารผู้โดยสาร โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ ท่าอากาศยานนานาชาติจังหวัด เชียงใหม่นะครับ อ่ะ เดินทางมาถึงโดย สวัสดิภาพนะครับ นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ